สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ รัฐบาลขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาล เลขบัญชี ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก ธนาคารกรุงไทย สาขาทำเนียบรัฐบาล ประชาชนเริ่มทยอยไปจับจองพื้นที่เพื่อรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ หลังทราบข่าวว่าทั้งสองพระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับณวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บรรยากาศที่โรงพยาบาลศิริราชตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมา มีประชาชนไปจับจองพื้นที่ตลอดสองข้างทาง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินผ่าน ประชาชนส่วนใหญ่พร้อมใจการใส่เสื้อสีเหลือง นำธงตราสัญลักษณ์ และธงชาติติดมือมาจากบ้าน เพื่อจะได้โบกธงอยู่สองข้างทางให้ทั้งสองพระองค์ได้ทอดพระเนตร สำหรับเส้นทางที่รถยนต์พระที่นั่งจะแล่นผ่านออกจากโรงพยาบาลศิริราชทางประตู แปด เลี้ยวขวาเข้าถนนวังหลัง ผ่านแยกศิริราช ขึ้นสะพานอรุณอมรินทร์ แล้วขึ้นยกระดับคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี เข้าถนนกาญจนาภิเษก ถนนพระรามสอง และถนนเพชรเกษม ถึงที่หมายวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงขอเชิญชวนให้ประชาชนที่อยู่ในเส้นทางที่จะเสด็จพระราชดำเนินผ่าน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จได้ ทั้งนี้ตามกำหนดการจะเสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงพยาบาลศิริราชในเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ ไปติดตามข่าวต่างประเทศกันค่ะ อาคารที่พักอาศัยในเมืองศูนย์การเงินของอินเดียพังถล่มลงมา หลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นานหลายชั่วโมง เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารที่พักอาศัยสูงหลายชั้นในนครมุมไบ ซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางทางการเงินของอินเดียเมื่อวานนี้ โดยเหตุเกิดประมาณเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หรือเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เจ้าหน้าที่ดับเพลิงราวเจ็ดคนได้รุดมายังที่เกิดเหตุ ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังพยายามดับไฟที่ลุกไหม้อยู่นานหลายชั่วโมงนั้น อาคารก็พังคลืนลงมา ทำให้มีผู้ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังหลายคนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ช่วยเหลือออกมาได้ทั้งหมด และมีอาการบาดเจ็บ เจ้าหน้าที่จึงต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้แล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามข่าวที่น่าสนใจอีกครั้งในข่าวภาคเที่ยง เวลา สิบสองนาฬิกา สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้ชายแดนใต้เราดีขึ้นแล้ว
ฉันเชื่อความสันติสุขเกิดได้แน่นอน
วันนี้ออกมาขายของแต่ก่อนกลัวเดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว
ดีครับไม่เครียดไม่กังวลขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ
วันนี้เรากล้าออกจากบ้าน
ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว